สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ตลอนทัวร์ตลอนธรรมสนทนากันกับทางท่านอาจารย์แห่งสันติอโศกและท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนนะคะ
นี่
นมัสการค่ะ สวัสดีค่ะ
เห็นไหมรูปนี้ส่งไปเพื่อนๆวิจารณ์กันใหญ่เลยบอกนี่ปริศนาธรรมนะ เมื่อบุญมากาไก่กลายเป็นหงส์เมื่อบุญลงหงส์ไก่กลายเป็นหมาลงเมื่อไหร่ก็หมาเมื่อนั้นสำหรับเมืองไทยนะครับก็ เตรียมตัวกันไว้ให้ดีทำใจให้สบายๆแต่ ที่นั่นมีอัศจรรย์นะครับ
ลองว่าซิท่านบรรณวิทย์
เกิดกับผมเยอะเพราะผมไปเนี่ยนับครั้งไม่ถ้วนแล้วเพราะทุกวันเสาร์ไม่เคยขาดเลยไปตลอดนอกจากว่าฝนตกก็ไปอะไรก็ไปนอกจากว่าติดงานจริงๆไปเป็นเจ้าภาพแต่งงานเข้าหรืออะไรเนี่ยนะครับเพราะว่าเหตุเกิดเยอะว่า เมื่อมาเนี่ยทำให้ แคล้วคลาดกับอะไรหลายๆอย่างเออ มันก็ไม่น่าจะเกิดเลยเออบางทีคนมามุ่งร้าย ขึ้นมาถึงบนรถบอกเออเนี่ยจะไปคุยด้วยพอบอกเออไป ไหว้พระร่วงโรจนฤทธิ์กับพระบรมสารีริกธาตุหน่อยมันขอลงกลางทางเลย
นั่น
อ่า
ป่านนั้นเชียว
เออไม่รู้จะมายืมเงินหรืออะไรก็ไม่ยอมไปเออเออก็แคล้วคลาดไปตลอดอ่ะก็
แคล้วแคล้วคลาด ท่านทั้งหลายโปรดสังเกตดูภาพพระ ชายชราและหมาวัด ซึ่งอาตมาจะมี บทเพลงที่พ่อท่านสมณโพธิรักษ์เขียนว่า ดอกฟ้าที่หมาวัดต้องเอื้อม ท่านบรรณวิทย์เคยสังเกตใช่ไหม
ครับ
ว่ามีหมาวัดหมายปองดอกฟ้า
โอ้บ่อยบ่อยฮะเหมือนหมาเห็นเครื่องบินน่ะเออ
ใช่ หมาวัดหมายปองดอกฟ้า มีคำเพลงของพ่อท่านสมณโพธิรักษ์ความว่า
เอาป่ะเอาป่ะ อ้าวไม่จับไปอ่ะ
เดี๋ยวภาพดอกฟ้าที่หมาวัดต้องเอื้อม
เออทำไมไม่ไม่จับไม่จับแล้วเมมไว้เลยอ่ะ
อาจจะต้อง จับอีกสักครั้งหนึ่งเพื่อเสริมสร้างพลังแห่งความรัก
เออ
พระ นี่ ดอกพระชายชราและหมาวัด อันนี้คือภาพที่กำลังจะนำมาอินเสิร์ตประกอบ เอ่อมีถ้อยคำที่พ่อท่านสมณโพธิรักษ์เขียนเป็นเพลงนะ ความว่า <coughs> เอ่อ หากเราเท่าหมา เอ่อก็คือเอ่อดอกฟ้านี่แหละ เอ่อเป็นสิ่งที่เรามีความ มุ่งหมายปองสูงสุด หากเราเท่าหมา ก็จะคว้ามาให้ได้จะไม่ย่อท้อ ตะเกียกตะกายจะป่ายจะปีนปานใดจะขอ จะตายไปก็จะต่อตามจองเอื้อมครองชื่นเชย ในเมื่อดอกฟ้า ผลเจ้าคือซื่อสละขยันสรรสร้างอดออม ส่งกลิ่นหอมทวงทวนกระแสแค่ฟังเฉลย ก็เกินกลิ่นกว่าดอกดินใดไม่เทียบเปรียบเลยโอดอกศีลเอ๋ยเจ้าชื่อดอกฟ้าที่หมาวัดควรปอง อันนี้คือคำเพลงของพระท่านสมณโพธิรักษ์เขียนว่า
โอ้ท่าน รักรักพงษ์ตอนนั้น
ใช่รักรักพงษ์ที่เขียนว่า ดอกฟ้าที่หมาวัดต้องเอื้อม คือสิ่งสูงในชีวิตเราเนี่ยจะหมายถึงพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณอย่างที่ท่านบรรณวิทย์หมายใดๆก็ตาม เราอาจจะไม่มี ธรรมะเราอาจจะไม่ได้เข้าถึงธรรมะ ที่เขาบอกว่า ผู้ใดเข้าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคต
เห็นเรา ครับ
เราอาจจะยังไม่ได้เห็นธรรมะ เราก็เห็นสัญลักษณ์ ที่จะนำเราไปศรัทธาพุทธะ พลางๆก่อนเช่นไปเห็นเจดีย์รูปบาทคว่ำ ไปกราบพระร่วงโรจนฤทธิ์ ที่พระปฐมเจดีย์
ใช่ครับ
ไปกราบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ประชาชนชาวพุทธทั้งหลายให้ความเคารพนับถือ อย่างน้อยมันก็จะทำให้จิตใจของเราเนี่ยน้อมไปสู่ธรรม ได้ง่ายกว่าคนที่กำลังหมกมุ่นมัวเมาอยู่ในทางโลกท่านวรรณวิทย์บอกว่า เวลาไปสัมผัสสิ่งนี้แล้วเนี่ยทำให้ท่านแคล้วคลาด จากสิ่งที่จะมารังควานมาราวีท่าน ทำให้ท่านรอดพ้นปลอดภัยไปได้โดยประการใดๆก็แล้วแต่อาตมาเชื่อในพุทธานุภาพนะ
อืม
อาตมาเชื่อในพุทธานุภาพ ถ้าเราอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราส่งจิตของเรารำลึกนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ย แปลก สถานการณ์ที่กำลัง กำลังแย่ๆเนี่ยกลับกลายเป็นดีขึ้นมา
อืม
เอ่อเวลาวิกฤตเนี่ยกลับกลายเป็นบรรเทาวิกฤตไปแบบนึกไม่ถึงเลย อย่างอาตมาเนี่ยจะใช้การท่องอิติปิโส ตอนนั้นจำได้ว่าเมื่อหลายปีก่อน รถไปเสียอยู่บนทางด่วนปิ่นเกล้านครชัยศรีตอนค่ำมืด แล้วเธอก็รู้ว่า รถบนถนนทางด่วนยกระดับปิ่นเกล้านครชัยศรีเนี่ย โดยเฉพาะตอนค่ำเนี่ยโอ้โหอันตรายมาก รถวิ่งเร็วมาก รถไป เสียบนทางด่วน อันตรายอาตมาก็เลยท่องอิติปิโส
อืม
พอท่องอิติปิโสสักพักหนึ่งมีรถตำรวจวับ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 มา
อืม
มาจอดท้ายรถเรา
ค่ะ
อาตมาลงไปยืนจนเป็นที่ปรากฏแก่สายตาของตำรวจ มีตำรวจคนหนึ่งลงมาจากรถทักเสียงดังเลยท่านจันทร์ ผมตั้งใจจะเจอท่านจันทร์มานานและยังไม่เคยเจอตัวเป็นๆเลย วันนี้โชคดีจังเลยมาเจอท่านจันทร์เนี่ยแล้วมาเจอตอนขณะที่ท่านจันทร์ต้องการตำรวจอยู่แล้วด้วย
อืม อืม
ที่สุดตำรวจคนนั้นจัดการทุกอย่างเรียบร้อย ใช่ไหมสถานการณ์ แล้วก็ตอนนั้นท่านวรรณวิทย์อาตมากำลังนั่งเครื่องบินไปอินเดียจะไปลงกลกาตา
อ๋อ
ปรากฏว่าเครื่องบินคิงฟิชเชอร์สั่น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 เมฆหนาเตอะเลยทีเดียว อาตมาท่องอิติปิโส แป๊บเดียวเมฆหายไปจากท้องฟ้า
โอ้
เครื่องบินที่สั่นหายสั่นบินนิ่งสงบจนถึงโกลกาตาเลยทีเดียว
ไอ้นี่เสริมท่านนะ เอาวิทยาศาสตร์ไปจับ คนญี่ปุ่นเนี่ยเก่งหลายอย่างนะ คนญี่ปุ่นนับถือศาสนาพุทธเหมือนเราแต่เป็นแต่เพียงว่าคนละนิกายแค่นั้นเองนะครับ เขาเอาน้ำมาสองแก้ว แก้วหนึ่งน้ำธรรมดานะครับและอีกแก้วหนึ่งเขาสวดมนต์เขาเป็นอย่างพวกเขาสวดมนต์ไปตลอด น้ำไม่เหมือนกันวัดค่า อะไรคือคำตอบเขาบอกก็ไม่รู้ก็ลองดูสิเออเนี่ย
คือมันเป็นพลังงาน
เออ
เราต้องเข้าใจว่า พลังงานเนี่ยมันมีผลต่อสสาร จริงๆสสารเนี่ย มันมีส่วนเกี่ยวเนื่องกับพลังงาน สสารเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่สูญหายไปจากโลก แต่พลังงานเนี่ยเป็นสิ่งที่เข้าไปมีส่วนผสม มีอิทธิพลต่อสสารทั้งหลายไม่ต้องอื่นไกลหรอก พลังงานจิตวิญญาณของคนที่เน่าเนี่ยก็เลยทำให้กรุงเทพเป็นน้ำเน่าไงเธอ
อืม
อืม
ถ้าจิตวิญญาณคนกรุงเทพส่วนใหญ่ไม่เน่าเนี่ย น้ำในกรุงเทพก็ไม่เน่า
อ๋อ
แล้วถ้าเราตั้งใจจริงๆที่จะไม่ให้น้ำเน่าเนี่ย เราก็ทำไม่ให้น้ำเน่าได้
ใช่ค่ะ
เช่นน้ำในคลองประปาเป็นต้น
<laughs>
ใช่ไหม อ้าวท่านบรรณวิทย์ก็มีส่วนอาตมาก็มีส่วนคุณแอนก็มีส่วน ที่ทำให้น้ำคลองประปาไม่เน่า
เออ
อืม
และที่สุดปัจจุบันนี้น้ำคลองประปาก็ไม่เน่า แล้วลองเน่าดูสิ
ยก อาจจะยกเว้นท่อไหมคะ
เออ ไม่น้ำน้ำไม่น่ามาจากสำแลไม่เน่าแต่ถ้าเผื่อสมมติว่าผมกับคุณแอนเป็นแฟนกัน แล้วก็เราเลิกกันบอกว่า เราวัดดวงนะเราเลิกกันเธอว่ายขึ้นเหนือไปขอสำแลผมว่ายลงใต้นี่ออกมากรุงเทพ ถ้าเราไม่เจอกันเดี๋ยวเราเลิกกันแต่ถ้าเราเจอกันเราไม่เลิกนะ ทายที่เราจะเจอกันไหม
ไม่เจอเปล่าคะ
เจอดิตำรวจจับไปโรงพักกัน เจอกันที่โรงพักไปเล่นน้ำในคลองประปา ไปบอก
อ่า
เขาก็ไม่กล้าเลิกเราบอกเห็นอภินิหารยังแห่งความรักอ่ะ
เนี่ย เจอกันแน่นอน
เจอแน่เจอกันแน่นอนตำรวจมาจับแน่
เราตำรวจจับไปเจอกันที่โรงพักนะ
โรงพักแน่นอน
<laughs> อันเนี้ย
ลงไปเล่นในคลองประปาได้ไง
เเธอมองแต่เพียงว่าอีกคนหนึ่งว่ายไปอีกทิศหนึ่ง
เออ
อีกคนหนึ่งว่ายไปอีกทิศหนึ่งที่สุดเราจะไม่เจอกันนะที่ไหนได้ไปเจอกันบนโรงพัก
แล้วก็
อันเนี้ย
ด่ากันแหลกอ่ะ
<laughs> เพราะนั้นก็ขอให้พี่น้องเราจงรับรู้ความจริงตามความเป็นจริงว่า พลังงานเนี่ย เป็นส่วนสำคัญที่สร้างสสารและรักษาสสารให้มีสภาพดีหรือไม่ดี ด้วยอิทธิพลของพลังงานนั่นเอง ดังนั้น เราจะต้อง ใช้พลังงานเพื่อการดูแลรักษาสสาร คือน้ำในกรุงเทพมหานครเนี่ยไม่ให้เน่า และทำอย่างไรให้น้ำที่เน่าแล้วเนี่ยกลับกลายมาเป็นน้ำใส เปลี่ยนน้ำเสียเป็นน้ำใส ด้วยพลังงานใจจากทุกๆคนเจริญธรรม
ค่ะนมัสการค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง สิบสาม สยามไทย รวมไปถึงฝากผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะคะ นั่นก็คือก้านตองนั่นเองนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับทางช่อง สิบสาม สยามไทยที่สำคัญเลยนะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ